โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เอาละครับ เจอกันอีกแล้วฮะ อืม คราวนี้ครับมากัน <laughs> มาเจอกันในรูปแบบของการผ่านหอคอยนะครับ ชั้นที่ ร้อยสิบเอ็ด ครับ ก็ไม่น่าจะยากครับ เพราะว่ามันเหมือน มี <laughs> คือ คือมันบอกว่ามีกิจกรรม อ่า แพ้หอคอย เอ้ย ไม่ใช่กิจกรรมทำให้หอคอยง่ายขึ้นถึงขั้นสูงสุดนะครับ แต่ว่ามันบอกว่าที่จริงมันจะแค่ชั้นที่ร้อยเก้า แต่อันนี้นี่ชั้นที่ร้อยสิบเอ็ดได้ผลมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่เข้าใจ โอเค ก็ ตอนนี้นะฮะ ฮีโร่ที่เราต้องเจอก็คือวาแดงนะครับ แล้วก็ทางด้านของรี
Revenge is all.
และแอเรียล ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะยากนะฮะ ก็ ไม่มีตัวตีทะลุอมตะเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอาหมิงหมิง อ่า เดซี่ ไหวปะวะ เดซี่ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ลาเชลครับ หมิงหมิง เดซี่ ลาเชล และคารินนะ ลอง ลอง อืม ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะยากมากนะ มาสเตอรี่นี่แบบเร่ง damage ขั้นสูงสุดนะฮะ
Playtime!
เอาจะคารินเพื่อ นี่ดิ <laughs> อลิสดิ เออ คาลงคารินเพื่อ โอเค ไป ลองกันเลย รางวัลด่านนี้เนี่ยเป็นทางด้านของ อ่า เงินนะครับ โอ้โห มอนมันนิ่มมากฮะ โอ้แต่ว่า วาแดงก็ถึกเช่นกันนะ
Of light. With the power of light. The protection of light.
โอ้ <laughs> อย่างนี้เจ็บครับ อ๋อลืมไปว่าลีมีตีติดสตัน โอ้ กำกำกำ
The power of light.
ไม่ คือหอคอยมันแบบมันอ่อนแอถึงขั้นสุดแล้วด้วยฮะ ซึ่งแบบ มันอ่อนแอเกินอะ
Power of light.
แล้วคือลาเชลที่ปรับมาใหม่นี้เพื่อลงหอคอยแบบโดยเฉพาะเลยนะ ได้ประโยชน์มากครับลาเชล ลด damage สามเป้านี่คือลงหอคอยโหดมาก
Of light.
โอ้ดีไม่ติดตาบอดนะฮะ ง่ายครับหอคอยชั้นนี้ มันไม่เชิงว่าง่ายอ่ะ แต่ว่ามันอ่อนแอแบบสุดๆนะฮะก็เลยง่ายนะครับ
Oh my, you need some new items.
โอเค เงิน สี่แสนสี่หมื่น นะ ช่วงนี้กำลังขาดตังค์พอดีลูก <laughs> สบายสบายครับ สำหรับหอคอยชั้นนี้ เอาละฮะ ก็
Oh my,
สำหรับหอคอยชั้นนี้ฮะ
you need some new items.
รู้สึกว่านี่ชั้นต่อไปก็เห็นคนบอกว่ายากนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าเป็น
I owe the victory to my sword.
วา ฟ้า เห็นเขาบอกว่ายากกันนะครับ ไม่รู้ว่ายังไง โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันครับในคลิปหน้าฮะ สำหรับหอคอยชั้นที่ หนึ่งร้อยสิบสอง สำหรับคลิปนี้กัปตันไทยแลนด์ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ เทคนิค ที่ผมแนะนำก็คือทางด้านของลาเชลและหมิงหมิงนั่นเองนะ เพราะว่าอะไรหมิงหมิง skill หมู่เนี่ยมันทำ damage แรงขึ้นตามเลือดนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ทำ damage ใส่พวก monster ในหอคอยค่อนข้างแรงนะครับ เอาละฮะ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ฮะ คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe ให้กับตันไทยแลนด์ด้วยนะครับ ไปแล้วฮะ